คู่แข่งในไทยแก้เกมโหด ทำกระบะ Nissan NAVARA อันดับร่วง นอกจากสีสันในการฟาดฟันของกลุ่มกระบะ ไม่เพียงความน่าสนใจในโซนหัวตารางเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มท้ายตารางก็น่าติดตามเช่นกัน ซึ่งจากการรายงานตัวเลขการขายล่าสุดในเดือนมกราคม 2025 พบว่ากระบะ DNA จากแดนมังกร อย่างเจ้า MG Extender สามารถทำยอดขายแซง Nissan NAVARA ได้สำเร็จ ซึ่งทั้งสองโมเดลถือว่ามีอายุตลาดไม่ต่างกันมากนัก หากนับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรก NAVARA เผยโฉมในช่วงปี 2014 ส่วน Maxus T60 เปิดตัวในปี 2016 ต่างกันประมาณ 2 ปีนะครับ ก่อนจะกลายมาเป็น MG Extender เปิดตัวขายในไทยปี 2019 แต่จากการจัดเต็มของ MG ในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลต่อตัวเลขการขายโดยตรง พุ่งกระฉูดต่างจากช่วงปกติ ในขณะที่ Nissan NAVARA เอง พบว่ามีความนิยมลดลงจากเดือนก่อนหน้า สำหรับเดือนแรกของปี 2025 รายงานตัวเลขการขายรถยนต์ในไทยพบว่าในกลุ่มกระบะขนาด 1 ตัน MG Extender สามารถขยับขึ้นอันดับ 5 ได้สำเร็จ หลังจากในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมา จะเป็นทางด้าน Nissan NAVARA ครองตำแหน่งการขายอันดับ 5 ไปได้ประมาณ 2.4 พันคัน ซึ่งทาง MG Extender ทำยอดได้ประมาณ 1.1 พันคัน หรือมีส่วนต่างมากกว่า 1,300 คัน แต่หลังจากการเปิดฉากต้นปี 2025 พบว่า MG มียอดขาย 233 คัน Nissan NAVARA 145 คัน หากเทียบเดือนก่อนหน้าอย่างธันวาคมปีที่แล้ว เหมือนแต่ละค่ายทำตัวเลขสลับกันเลยนะครับ หลักใหญ่ใจความจะอยู่ที่ส่วนลดมหาศาล MG หันค่าตัวในตัวถัง Double Cab มากถึง 300,000 บาท ทำให้ราคาอยู่ในช่วง 500,000 ปลายเท่านั้น และยิ่งตัวถังแคบยกสูง อัดส่วนลดมากถึง 340,000 บาท เหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้น จากราคาที่หายไปมากกว่า 300,000 บาท แน่นอนว่าหาจากค่ายอื่นได้ยากในฐานะรถใหม่ป้ายแดง ซึ่งเป็นค่าตัวที่สามารถดึงดูดใจลูกค้าชาวไทยได้เป็นอย่างดี โดยส่วนลดดังกล่าวจะหนักพอๆกับรถยนต์ในกลุ่มไฟฟ้า EV เลยนะครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แต่หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าการหันค่าตัวมากมายขนาดนี้ MG จะยังสานต่อปิกอัพ 1 ตันในไทยต่อไปหรือไม่ ซึ่ง MG ไม่มีการอัปเดตตัวรถมานานแล้วนะครับ และแม้ว่าพี่น้องในเครือ SAIC อย่าง Maxus จะมีการเปิดตัวกระบะโมเดลใหม่แล้วก็ตาม แต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวสำหรับปิกอัพจาก MG ทางด้าน Nissan NAVARA ในฐานะที่เป็นปิกอัพเก่าแก่ที่สุดในตลาดเมืองไทย ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 แล้วนะครับ เป็นที่เข้าใจได้ว่ายอดขายคงจะหดตัวไปตามกาลเวลา แต่อย่างน้อย Nissan ก็ถือว่าเป็นปิกอัพที่ขายในไทยมานาน สร้างชื่อเสียงและตำนานในไทยมาโดยตลอด แต่ถึงตอนนี้ต้องบอกว่าความน่าสนใจของตัวผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะการทำให้ลูกค้ากลับมามอง Nissan NAVARA ให้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกหลักในยุคนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับ ซึ่งทาง Nissan เองก็มีการอัดข้อเสนอพิเศษตลอดเวลาที่ผ่านมา หรือตอนนี้ก็มีดอกเบี้ยพิเศษ 0% หรือผ่อนนานสูงสุด 96 เดือน ขับฟรีสูงสุด 90 วัน มีเงินช่วยผ่อน 1,000 บาทจำนวน 6 งวด แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทั้งยังมีส่วนลดกันพอสมควรเลยนะครับ รวมไปถึงส่วนลดของลูกค้าเก่า ส่วนลดสำหรับข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจอีกด้วย อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง คงหนีไม่พ้นการมาของโฉมใหม่นั่นเอง หากอิงตามแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดข้อมูลในออสเตรเลีย มีการเปิดเผยว่า All New Nissan Navara เตรียมเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ หากเป็นจริงอย่างข้อมูลดังกล่าว จะถือว่ามาฟาดฟันกับเจ้าตลาด Next Gen Toyota Hilux ที่คาดว่าจะมีชื่อต่อท้าย Travo นั่นเอง และนี่คือทั้งหมดที่เราชวนคุยกันในวันนี้นะครับ ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ